ายเนาะแปดเก้าโมงนะคะหลังจากนั้นแล้วก็ไม่เกินหกโมงเย็นนะคะแล้วก็เวลาอาบเนี่ยอยู่ในที่ลมไม่โกกเนาะปิดแอร์ปิดพัดลมนะคะ ก็เราจะอาบก่อนมื้อนมเนี่ยแล้วก็อาบเสร็จก็กินนมเลยค่ะแต่ถ้าสมมติว่ากินนมไปแล้วก็ประมาณหลังหลังจากกินนมประมาณหนึ่งชั่วโมงกว่าๆนะคะเพราะป้องกันน้องแหวะนมเนาะ
กินอะไร
ห้ามร้องนะคนเก่ง
ก่อนอื่นดูอุปกรณ์ก่อนนะคะคุณแม่ แป๊บนึงนะ อุปกรณ์ในการทำความสะอาดนะคะเราก็จะเช็ดเรียงลำดับเนาะเป็นตาจมูกหูปากนะคะขออนุญาตนะคะ
อืม
เป็นอ่าเช็ดเรียงลำดับนะคะจากตาจมูก
สามคนเองเหรอ
หูแล้วก็ปากเนาะแล้วก็มาเป็นสะดือแล้วค่อยอวัยวะเพศนะคะ ก็เราจะเช็ดตาด้วยสำลีชุบน้ำต้มสุกที่เย็นแล้วนะคะแล้วก็โรงพยาบาลเนี่ยจะใช้เป็นน้ำเกลือกรอกนะคะแล้วก็จมูกเนาะเป็น cotton bud นะคะอันนี้จะใหญ่หน่อยเนาะถ้าคุณแม่ซื้อเนี่ยซื้อเล็กหน่อยก็ได้ค่ะแล้วก็หูก็ใช้
อันเล็กค่ะ
cotton bud เหมือนกันแต่ก็ไม่ต้องชุบอะไรนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ปากเนาะเราจะใช้เป็นก๊อซเล็กนะคะหรือว่าที่บ้านคุณแม่ใช้เป็นผ้าอ้อมก็ได้ค่ะพันปลายนิ้วเนาะชุบน้ำต้มสุกเย็นแล้วเหมือนกัน
อืม
ค่ะแล้วก็มาเป็นสะดือนะคะเป็นที่เดียวที่สำคัญเนาะป้องกันติดเชื้อนะคะเป็น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แอลกอฮอล์เนาะโรงพยาบาลให้ไปขวดหนึ่งนะคะถ้าหมดเนี่ยคุณแม่ซื้อได้เป็นสีฟ้าค่ะตามท้องตลาดดูว่า
อืม
สามคนเองเหรอแต่จีน
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ใช้สำลีเหมือนกันเนาะ
ลองเช็คเอ้ยเช็คเลยนะคะ
แล้วก็อาจจะมีถังขยะเล็กๆไว้ค่ะ
แล้ว สามคนเองเหรอพี่นึกว่าห้าเห็นในป้ายมันเขียนห้า ลองเช็คให้หน่อย น่าจะใช่แล้วแหละกลับบ้านสาม
เสร็จแล้วก็ เตรียมผ้าขนหนูสองผืนนะคะสำหรับเช็ดตัวเนาะ
ฉีดไปแล้วอ่ะอีกคนที่เรียนนะจ๊ะดูแลอยู่
แล้วก็เป็นผ้าห่อตัวกลับบ้านคุณแม่ไม่ต้องห่ออะไรก็ได้ค่ะ
ป้ายสแกนป้ายสแกน
อ่าใส่เสื้อผ้าธรรมดาแล้วก็นอนห่มผ้าเนาะ
ใส่อันนี้ใส่เป็นผ้าอ้อมได้เลยใช่ไหม
ได้ค่ะกลับบ้านใส่เป็นผ้าอ้อมก็ได้กลางคืนใส่แพมเพิร์สก็ได้แล้วแต่คุณแม่ค่ะก็ซื้อตัวใหม่แล้วก็แพมเพิร์สใหม่เนาะ
กลับบ้าน
ค่ะ แล้วก่อนอื่นเนี่ย เราจะสระผมก่อนเนาะน้ำนะคะใช้เป็น สามสิบห้าถึงสามสิบหก องศาถ้าวัดไม่ได้คุณแม่ใช้หลังมือแตะดูอุ่นเรานะคะเดี๋ยวคุณแม่ลองแตะน้ำดูก็ได้ค่ะ
อืม
ก่อนอื่นเราจะสระผมกับเช็ดหน้าก่อนนะคะเราจะถอดแค่เสื้อเนาะจะไม่ถอดแพมเพิร์สนะคะป้องกันติดเชื้อนะคะ
ฉีดหมดแล้วนี่เนาะ
เสร็จแล้วเราก็จะห่อตัวให้กระชับเพื่อไม่ให้น้องดิ้นนะคะเป็นผ้าสี่เหลี่ยมเนาะ
อืม
พับมุมใดมุมหนึ่งลงมานะคะวางน้อง อ่าระดับหัวไหล่ให้อยู่ระดับเดียวกับผ้านะคะ
อ่ะคนละอัน
เอาแขนแนบลำตัวนะคะดึงมาดึงมุมมานะคะ
ตีไปอัน
แป๊บเดียวลูก เอาด้านล่างขึ้นนะคะ
เดี๋ยวไม่ได้รอแม่ง มันเข็มเล็กมันชอบขึ้น
เวลาอาบอาสระผมเนี่ยเรากระชับหน่อยนะคะ ป้องกันดิ้นหลุดนะ
ลิ้น
ค่ะคุณแม่ถนัดขวานะคะ
ขวา
ค่ะแล้วก็
ปี
จับคอน้องขึ้นนะคะอย่างนี้เนาะเอามือนะคะ
มันเหลือ
นิ้วโป้งกับนิ้วนิ้วกลางก็ได้ค่ะ ถ้าไม่ถึงเนาะพับใบหูลงอย่างนี้นะคะ นี่เนาะตรงปลายนิ้วที่เหลือเนี่ยก็ช้อนบริเวณต้นคอกับหลัง
อืม
ของมันมายังอะที่พี่ฉีดอะ
ไว้นะคะแล้วก็ยกก้นขึ้นเนาะบีบไว้ที่รักแร้ด้านซ้ายด้านที่ไม่ถนัดนะคะ
ยังไม่ได้รับเลยค่ะ
อืม
ไปถามท่านหนึ่ง ไปตีโทรมาก่อน
เสร็จแล้วเนี่ยอันนี้ใช้เป็นฟองน้ำเช็ดตัวเด็กได้แต่เวลาใช้เสร็จก็ตากแดดนะคะ
เดี๋ยวมันเราจะได้
ป้องกันเชื้อราขึ้นนะ ก็บีบหมาดๆนะคะ เช็ดหน้าเหมือนเช็ดหน้าปกตินะคะ
แดงนี่ ไหน
เสร็จแล้วนะคะ ก็เอาน้ำใส่ผมให้ชุ่มนะคะ เราก็ใช้เป็นแชมพูเด็กนะคะ
อื
เอาปลายนิ้วสามนิ้วหมุนวนนะคะ
ม
ไม่เกานะคะ เด็กปกติร้องอยู่แล้วค่ะคุณแม่
คนเก่งไม่ร้อง คนเก
เสร็จแล้วครับเสร็จแล้วลูก
่ง คนเก่งไม่ร้อง คนเก่งครับ ไม่ร้อง ไม่ร้อง ไม่ร้องครับ
ไม่สบายเหรอ
เอาไหน
เย็นเดียว
จะไปโปรโมท
เสร็จแล้วเราก็เช็ดหัวให้แห้งก่อนนะคะ
อืม
ใครอะ ใครมา
เช็ดหัวเนี่ยก็ไม่ขยี้แรงนะคะ ก็หมุนวนเหมือนตอนสระผมเหมือนกัน
คนเก่งไม่ร้องครับคนเกั่ง
เสร็จแล้วคร บ
คนเก่ง คนเก่ง
อืม
คนเก่ง คนเก่ง
อืม
คนเก่ง
เราเช็ดจนกว่าผมจะฟูขึ้นมาก่อนนะคะ ก็ถอดไปค่อย
อืม
ถ้าอืดเนี่ยเราก็เช็ดก่อนนะคะ ก่อนลงน้ำนะคะ
คนเก่งไม่ร้องครับคนเก่งไม่ร้องแล้วเลย ประมาณกี่สัปดาห์ถึงจะหลุดอะครับ
ประมาณสองสัปดาห์ค่ะหนึ่งถึงสองสัปดาห์หลุดก่อนหลุดหลังได้นะคะ
อ๋อ
ก็ใช้มือขวาประคองขึ้นนะคะ แล้วก็เอามาวางตรงข้อมือข้อมือเรานะคะ แล้วก็ใช้สี่นิ้วเนี่ยไว้ใต้รักแร้นะคะ แล้วก็นิ้วโป้งไว้ข้างบนเนาะแบบนี้นะคะ แล้วก็ เท้าเนี่ยก็คือเอาไว้ระหว่างร่องนิ้วเรานะคะ อย่างนี้นะคะจับให้แน่นนะคะ แล้วก็ยกขึ้น ค่อยๆแตะลงน้ำนะคะ เราจะอาบตัวก่อนนะคะ เว้นช่วงแขนไว้ป้องกันน้ำเข้าตาเอ้ยน้องเอามือถูตานะคะ
อืม
คนเก่งคนเก่งแล้วไม่ร้องครับคนเก่ง อ่าคนเก่งไม่ร้อง คนเก่ง
เสร็จแล้วค่อยมาเป็นแขนนะคะ แต่ว่าแขนเนี่ยเราจะจับไว้ตลอดเวลานะคะถูแบบนี้เนาะแล้วก็กดลงน้ำเลยนะคะ
ไม่ค่ะ
คนเก่ง เออคนเก่ง
แล้วก็ซอกคอนะคะ
คนเก่ง
เสร็จแล้วเราก็จะพลิกมาด้านหลังนะคะทำเหมือนกันเอาสี่นิ้วไว้ใต้รักแร้นะคะ นิ้วโป้งไว้ข้างบนพลิกมาให้น้องพิงมือเรานะคะ ว่ายน้ำปอมแปม แล้วก็ถูหลังก้นแล้วก็ขาหลังนะคะ
ไม่ร้อง อันนี้ต้องอาบทุกวันหรือว่ายังไง
ค่ะอาบทุกวันค่ะวันละครั้ง
วันละครั้ง
วันละครั้ง
เสร็จแล้วกลับมาด้านหน้าเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ดูว่ามีฟองเหลืออยู่หรือเปล่านะคะ ตลาด ผู้ใด สักครู่ค่ะ
ก่อนหลับเออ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 
แล้วก็รีบซับให้แห้งนะคะ
ซับให้
อ๋อ
นั่งอยู่น้ำตาไหล
คนเก่งคนเก่งพ่ออยู่นี่แล้วเร็วเร็วเร็วพ่ออยู่นี่แล้วเร็ว
แล้วเสร็จแล้วก็เอาผ้าเปียกออกนะคะ
อืม
เปลี่ยนเป็นผ้าที่แห้งนะคะ
พ่ออยู่นี่แล้วครับโอ้ยหนาวหนาวหนาว เออ คนเก่ง คนเก่ง
แล้วก็ห่อไว้นะคะ ป้องกันน้องตัวเย็นเนาะ
<laughs> หนาวนะ
หนาว
ใครทำอะไร
ใครทำอะไรลูก
เขาอาบน้ำให้ลูกนะ
อ่า อะไร
เขาอาบน้ำให้ลูก
อะลูก
ฟ้องฟ้อง
อื
<laughs> ทำตาอ้อนวอน
ม อืม
ทำตาอ่านวะ
เราก็เช็ดตาก่อนนะคะ เช็ดตาด้วยสำลีชุบน้ำต้มสุกเย็นแล้ว
คนเก่งพ่ออยู่นี่ครับอืมอืมอืม อืม อืมพ่ออยู่นี่ครับคนเก่ง มองหาใครเอ่ย
บีบหมาดๆนะคะ ทำแบนๆเนาะ เช็ดจากหัวตาไปหางตานะคะ นี่นะคะ ปกติน้องจะมีขี้ตาได้เป็นสีขาวเหลืองปกตินะคะ กับสำลีนะคะ แล้วก็เช็ดอีกรอบ อ่า ถ้าสมมติว่ามีมากกว่าวันละหนึ่งครั้งเนี่ย เป็นเรื่องปกติเนาะ คุณแม่ก็เช็ดได้ไม่จำเป็นต้องหลังอาบน้ำนะคะ แล้วก็กลับสำลีเช็ดซ้ำอีกครั้ง
อืม หายยังลูก หายหรือยังคะ อืมหายหนาวยัง
จมูกนะคะ ก็เอาเข้าไปแค่ครึ่งเดียวนะคะ ถ้าสมมติว่าเรามองเห็นว่ามีน้ำมูกอยู่ข้างในเนี่ย เดี๋ยวเวลาน้องไอจามน้อง
จะออก
อ่า ออกมาเอง ไม่ต้องเข้าไปข้างในลึกค่ะ
อืม
แค่ครึ่งเดียวสิ
แค่ครึ่งเดียวพอ
อืม
แล้วใบหูนะคะ เราก็จับใบหูขึ้นมาเลยเช็ดทุกรูนะคะ อย่างนี้เนาะ อ่า เป็นไรลูก เป็นไร อย่าบอกว่าหนูอืดใส่ผ้านะลูก
อืมสิ
จริงเหรอ มีกลิ่นเหรอ
ได้ยินเสียง
<laughs> อ่า แล้วก็ตรงรูหูเนี่ยเช็ดแค่ผิวเผินนะคะ ไม่ต้องเข้าไปข้างในลึกนะคะ
ไม่ต้อง
แล้วก็พับมากับคัตเติ้ลบัดอีกด้านหนึ่งเช็ดด้านหลังหูนะคะ หนูอย่าอึใส่นะลูก
มีเสียงอึอะ มีเสียงอึอะ
ไม่ได้ยินเสียงตด
เสียงจากผงเลย อีกข้างหนึ่งนะคะ แล้วก็กลับ อันนี้ก็ใช้เป็นผ้าอ้อมบางๆแบบนี้นะคะ พันปลายนิ้วอย่างนี้นะ เราจะเช็ดปากเช็ดเป็นลิ้นเพดานกระพุ้งแก้มทั้งสองข้างนะคะ เพราะว่ากินนมแม่เนี่ยหลังกินนมจะมีคราบขาวๆได้ปกติ เช็ดออกนี่คือปกตินะคะ ถ้าเช็ดไม่ออกหรือว่ามีเลือดอะไรเงี้ยค่ะ ผิดปกติเหมือนแบบ เกิดเชื้อรา เราต้องพามาพบแพทย์นะคะ แล้วก็การป้องกันเชื้อราก็คือต้องเช็ดปากทุกครั้งหลังรับประทานนมหรือว่า
อืม
ทุกวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มันมีที่เขาขายเป็นอันนั้นได้ไหมยางอะไรอะที่เขาบอกว่าเช็ด ลิ้นเหรอเช็ดอะไรนะเนาะเหงือกหรือว่าอะไรนะคล้ายๆแปรงสีฟันเป็น
อ่าอันนี้พยาบาลไม่เคยเห็น
<laughs> เหรอ
แตะริมฝีปากให้น้องอ้าปากขึ้นนะคะ เข้ามาหน่อย เข้ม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  ผื่นที่ตานี่ปกติเนาะคุณแม่เนาะ
อืมเดี๋ยวหายเองใช่ไหม
ค่ะ อ่า
อืม
ทำไมนะ
เดี๋ยวไปกินนมลูก
ใครให้เด็ด ยังไม่ให้ดูดเลยแล้วก็วนนะคะเป็นวงกลมเนาะเข้าเท่าที่เข้าได้นะคะไม่ต้องเข้าเลย
อ๋อไม่ต้องยัดเข้าไป
ค่ะ
คืออันนี้เพดานกับลิ้นใช่ไหมครับ
ก็เพดาน ก็ลิ้นก่อนค่ะแล้วก็หงายมือแล้วก็
เอาลิ้นก่อนอ๋อแล้วก็หงายมือ
นิดนึง
ไม่ต้องกดแรงใช่ไหม
ใช่ค่ะ รอยเขาอ้าเองอะค่ะอ่าแล้วก็วนเป็นวงกลม
อืม
ก็กระพุ้งแก้มนะคะกัดกัด
กัดนะ
อร่อยไหมเนี่ย
กัดเหรอ
อร่อยไหม เช็ดแก้มก่อนเช็ดแก้มก่อน
เนี่ยมีกัดด้วยยังไม่มีฟันเลย
งับ
กัดด้วยเงา อืม
ใช้งับ
เสร็จแล้วก็เป็นสะดือนะคะแล้วก็เปิดเฉพาะสะดือ
อืม
เราเปิดไม่ไม่ได้เลย
คุณแม่ โอ้ยนิดเดียวเองอายเหรออ่ะอายไหม
หนึ่ง ปิดแล้วครับ
เป็นสำลีชุบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แอลกอฮอล์นะคะ อ่า มันจะมีสีคราบสีเหลืองได้ปกตินะคุณแม่ประมาณ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์อาจจะหลุดได้หลังหลุดเนี่ยมีเลือดซึมๆได้นะคะ
อืม
เช็ดต่อจนกว่าจะแห้งได้เลย ไม่ต้องตกใจนะคะ ก็จำนวนก้อนเนี่ยชี <laughs> จำนวนก้อนเนี่ยไม่ไม่จำเป็นต้องฟิกเหมือนว่าสามก้อนเหมือนพยาบาลเนาะ ถ้าสมมติเราเปื้อนมากเราเช็ดได้จนกว่าคราบที่ติดอยู่จะออกไปเลยนะคะ
อืม อืม
ก็ บีบหมาดๆนะคะ ทำแบนๆเนาะ แล้วก็จับมานะคะ เราจะเช็ดสี่มุมเนาะ ดึงมาด้านตรงข้ามนะคะ สมมติจะเช็ดข้างบนก็ดึงมาด้านล่างเนาะ ให้เห็นตรงนี้เนาะ ตรงโคนเนี่ย แล้วเราก็เช็ดจากด้านบนลงล่างตวัดปลายนิ้วขึ้น ออกแรงกดนิดนึงนะคะ น้องจะไม่เจ็บอะไรแล้วเนาะ อ่า ถ้าเราเช็ดไม่สะอาดเนี่ย สะดืออาจติดเชื้อได้นะคะ แล้วก็เช็ดมันจะได้คราบมาเนาะ ถ้าสมมติว่ายังไม่หมดเนี่ย เราก็เช็ดซ้ำ อันนี้ด้านข้างนะคะ ก็ดึงไป เช็ดตวัดขึ้น
ไปเลยนะ
แล้วด้านล่างก็ตวัดอย่างนี้ค่ะ
อืมคือต้องให้มีคราบเหรอ
ใช่ค่ะ อาจจะไม่มีก็ได้ แต่ว่าให้ออกแรงกดนิดนึง เราจะเห็นว่ามันมีคราบติดไหม
อ๋อ
เสร็จแล้วอีกก้อนหนึ่งครบสี่มุมแล้วเนาะ เป็นชิดโคนนะคะ วน เย็นนะลูก วนออกนะคะ อ่า เสร็จแล้วฝั่งที่ยังไม่ได้เช็ดเนี่ย
อืม
ก็เช็ดตรงมือเราเราจับนะคะ นิดนึงนิดนึง
อืม
เสร็จแล้ว แต่ทีนี้เช็ดอวัยวะเพศนะคะ จีอะลูก
ฉี่อ่ะ
เมื่อกี้น้องฉี่แล้วเดี๋ยวพยาบาลเช็ดให้ แต่ถ้าปกติถ้าไม่ฉี่นะคะ ก็เช็ด บีบหมาดๆอันนี้เป็นสำลีชุบน้ำก๊อกธรรมดา
คนเก่งครับคนเก่งครับ
จับขึ้นมานะคะเริ่มหลังขึ้นไปให้เห็นรูเปิดปัสสาวะนิดนึงเนาะ
มามา
เช็ดนะคะ มันจะเป็นจุดที่ฝังของ
มาได้เลย
ปัสสาวะค่ะ เช็ดแค่นี้พอ
อ๋อน้องอยู่ที่ห้องเหรอคะ อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวพาไปค่ะ
เปียกเปียกเปียก
เดี๋ยวไปรับค่ะสวัสดีค่ะ
เปียกฉี่ใช่ไหมลูก ใส่แพมเพิร์ส
ห้องสองไปห้องน้ำ
โอเคครับอืม
เอาไปให้พยาตัว ไปรับ
คนเก่งคนเก่ง
เอาพอแล้วพอแล้วลูก
ใส่เสื้อ
เสร็จแล
คนเก้
แล้ว
ว
่ง
ค่ะ
คนเก่งคนเก่งคนเก่งแล้วหยุดแล้ว
อืมเสร็จแล้วลูกคุยกับ
คนเก่งพ่ออยู่นี่ครับพ่ออยู่นี่ครับเร็ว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 พ่ออยู่นี่ เออไม่ต้องร้องไม่ต้องร้อง
จะไปรับน้องจ้า
อันนี้ให้ง่ายนะคะ เอามือสอดเข้าไปในแขนเสื้อเนาะกำมือน้องขึ้นมา
อือฮะ
โอ้ยใครทำใครทำโอ้
อืม
ยคนเก่ง โอ้ยคนเก่งคนเก่ง
อ้าว
อืมอืมอืม
เสร็จแล้วครับ
เสร็จแล้วผูกเชือกก่อนครับ ปีนเลยปีนเลยเก่งยัง ปีนเลย เสร็จแล้วห่อตัว โอ้ย ร้องมากเลยเลยลูก
อืมเลยเลย
อะไรนะ
ผ้าสี่เหลี่ยมเหมือนกันนะคะ
เลยเลย
ก็พับเรียงไปเรียงลงมา วางระดับหัวไหล่นะคะ
ระดับบัวไหล
แขนแนบลำตัวดึงมุมมา
ยันไม่ไหล
อีกข้างหนึ่งนะคะ เอาด้านล่างขึ้นนะคะ แขนแนบลำตัวเนาะแล้วก็ดึง โอ้ โอ้
อืม
มีผมให้ ให้หล่อหล่อ หล่อไหม
อืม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 
โอ้ ใช้เป็นแปรงขนอ่อนนะคะ
ผมอย่างนี้เขาเรียกว่าผมตรงหรือว่าผมหยักศอก
นี่ไม่แน่ใจเขาต้องลองอีกนิดนึง
เฮ้ยกำลังลังเล
น่าจะหยิกอยู่
กำลังลังเลเหมือนใคร อืมจมูกล้างยัง
หายยัง หายงอแงยังไปกินนมดีกว่าไหม
เดี๋ยวอีกสักครู่เดี๋ยวเอาไปส่งที่ห้องนะคะ
ค่ะไปแล้วนะเดี๋ยวเจอกันนะ
อ่า
โอเคเปล่า
แม่
อืม
ไหนดูหน้าหน่อย
หล่อแล้ว
เย้เสร็จแล้ว